สวัสดีครับ วันนี้พามา ชม 6610 นะครับ รุ่น 3 นะครับ คันนี้เป็น 6610 รุ่น 3 อดิโตนะครับ ปั๊มเฮด หัวฉีดเตี้ยนะครับพวงมาลัยโรเตอร์ เป็น 6610 ตัวเต็มนะครับ ปั๊มกลม ครับปั๊มกลมไอดีโต หัวฉีดเตี้ยครับ อันนี้ปั๊มเชื้อเพลิงเช็คใหม่นะครับ เครื่องยนต์ฟิตใหม่หมดเลยครับ เกียร์ท้ายเช็คใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้ เป็น JFB นะครับ ปั๊มขาวใหม่ครับ Dynamatic control มีดใหม่ครับ คันนี้เก็บรายละเอียดอยู่ครับก็ เสร็จแล้วครับเหลือแค่ใส่เปลือกข้างนอกนะครับฝาครอบ พวกคันชักพวงมาลัยคันส่งครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ ขาไก่ คานใบมีด ก็สวยครับ ปากใบมีดเปลี่ยนใบให้แล้วครับ คานไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับไม่มีเชื่อมนะครับ สวยๆครับ คันชัก กระบอกไปกระบอก เลี้ยวนะครับก็เปลี่ยนซีลชุดซ่อมให้ใหม่เรียบร้อยแล้วครับ เช็คเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เหลือแค่ใส่คันชักนะครับ ไดชาร์จไดสตาร์ทก็ใหม่นะครับแป๊บพวงมาลัยเดินให้ใหม่ครับ พักเท้าใหม่เบาะนั่งใหม่นะครับแขนลากแขนยกใหม่นะครับ น็อตต่างๆสลักต่างๆเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับก้ามปูก็ใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับคันนี้เนื้อตัวสวยนะครับ เช็คสะโพกเช็คเกียร์เช็คท้ายหมดทั้งคันนะครับระบบไฮดรอลิก พร้อมใช้งานแล้วครับคันนี้ ก็รอเจ้าของนะครับเจ้าของใหม่นะครับลูกค้าที่สนใจ ก็สอบถามเข้ามาได้ครับคันนี้พร้อมเลยนะครับ มีพร้อมทำให้ พร้อมส่งเลยนะครับ อันนี้คันนี้ติดเครื่องแล้วนะครับแค่ว่ายังไม่ได้ใส่เปลือกนอกนะครับ พอดีหยุดปีใหม่มาเลยยังไม่ได้ทำให้เสร็จนะครับ ก็เผื่อลูกค้าสนใจนะคันนี้ก็สามารถสั่ง จองได้ครับเพราะว่า รอไม่นานครับสามารถทำให้ได้เลย ก็เก็บรายละเอียด นิดหน่อยแล้วก็ ทดสอบการทำงานอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะส่งได้เลยครับ ให้ดูครับ ระบบไฟก็ใหม่มานะครับระบบไฟใหม่ สวิตช์สายไฟต่างๆนะครับ คัทเอาท์ แผงฟิวส์ต่างๆวงจรต่างๆดีเลย์ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แบบหัวฉีดก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ปั๊มแยกก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับแป๊บ AC ชุดคันเร่งเท้าแป๊บกระบอกแป๊บ control ใบมีดนะครับแป๊บใหม่ ทุกคันครับใส่ใหม่อยู่แล้วครับ ใหม่ทั้งคันนะครับ บางโคลนก็มีให้ใหม่ครับ เก็บสีรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่ ปิดฝาครอบนะครับ ให้ดูเต็มๆครับคันนี้ติดเครื่องปกติแล้วครับ เผื่อลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะครับเรามีรถพร้อมเลยนะครับ ครับคามใบมีดให้ดูครับสลักเปลี่ยนใหม่แล้วครับเรียบร้อย ครับกระบอกใบมีดก็เปลี่ยนชุดซ่อมเปลี่ยน สีเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้ครับ ลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะครับก็ สอบถามเข้ามาได้ครับ สามารถสั่งจองได้ครับเพราะว่าคันนี้ว่างครับยังไม่มีเจ้าของครับ พร้อมทำให้นะครับ <coughs> พร้อมส่งเลยนะครับคันนี้ ก็ตกแต่งให้เรียบร้อยครับราคานี้ก็ เบ็ดเสร็จอยู่ที่ 500,000 บาทครับรุ่นนี้ มี control มีใบมีดด้านหน้านะครับมีผานหลังลูกค้าเลือกเอาได้ครับว่าเป็นแบบไหน ผาน6 ผาน7แล้วแต่สะดวกครับผาน3ผาน4ก็ว่าไป นะครับ คันนี้ครับนำเสนอคันนี้นะครับ ยางใหม่4 เส้นนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนให้ครับ ก็ลองรถ ใส่ยางเก่าดูก่อนครับเพราะว่าจะได้ไม่เลอะ แล้วก็ ตอนเสร็จก็คือใส่ยางใหม่ให้เรียบร้อยครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยติดสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นรุ่น เต็มนะครับตัวเต็มตรงรุ่นเลยครับระบบ PTO ก็ใช้ได้ปกตินะครับ เปลี่ยน PTO ให้ใหม่แล้วครับชุดเป็นของเซียงกงนะครับของญี่ปุ่น ครับเปลี่ยนให้ใหม่เลย ตัวนี้จะมีทำด้ามให้ครับด้ามโยกเปิดปิด PTO เวลาใช้งานจะได้สะดวกครับ <coughs> control ใบมีดเป็นของโรงงานไคเฮงหลีนะครับ ของโรงงานไคเฮงหลีครับโดยตรง ครับคันนี้มันทำทั้งคันนะครับไม่ใช่ว่าเช็คเป็นเฉพาะจุด ฟิตเครื่องยนต์ใหม่ครับตีปลอกเปลี่ยนแหวนใหม่ลูกสูบเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เพลาลิ้นกระเดื่องวาล์ว นะครับปั๊มน้ำมันเครื่องต่างๆเฟืองน้ำมันเครื่องตัวบนพวกนี้ครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับเราเปลี่ยนใหม่หมดครับเพราะว่า เวลาใช้งานมันจะได้เต็มที่ครับพวกระบบ ฝาสูบวาล์วดีเสียหลอดวาล์วเราทำให้ใหม่หมดนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ซุ้มคลัตช์แผ่นคลัตช์นะครับลูกปืนเล็กใหญ่ พวกเกียร์ครับราวเกียร์ต่างๆ เฟืองเลื่อนเฟืองเกียร์ต่างๆลูกปืนเกียร์ครับแต่ละตัวเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดครับไล่เช็คใหม่หมด เฟืองท้ายแล้วก็ปรับให้ใหม่ครับแล้วก็เปลี่ยนซีลล้อหลังเปลี่ยนแผ่นเบรกใหม่ ฝาท้ายก็มีอะไรบ้างก็มีเช็ค control valve เปลี่ยน control valve มีด control valve ปั๊มแดงนะครับแล้วก็พวก safety valve พวกนี้ ครับ ซีลกระบอกลูกสูบปั๊มแดงนะครับถ้าไม่ดีเป็นลายแล้วก็ไปคว้าน ใส่เพิ่มลายไส้ลูกสูบใหม่ครับก็ เวลายกก็จะได้ไม่ร่วงไม่ลั่นนะครับ ประมาณนี้ครับ ให้ชมคร่าวๆลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับสามารถสั่งจองได้ครับคันนี้พร้อมเลย นะครับเหลือแค่ปิดเปลือกนอกนะครับ เนื้อตัวเสร็จหมดแล้วครับ เดินระบบติดเครื่องเรียบร้อยแล้วครับคันนี้ ใบมีดก็สวยครับ เปลี่ยนปากให้เรียบร้อยแล้วครับ คันนี้ถ้าทำเสร็จออกมาก็สวยครับ คันนี้จะเป็นชุดดาบเตี้ยนะครับ จะไม่ค่อยจุกจิกเหมือนดาบสูงครับดาบสูงชอบจังหวะหลุดแล้วก็ลูกค้าทำไม่เป็นก็ใช้งานไม่ได้ครับ เวลาไป ถ้าเป็นระบบนี้เดิมๆมาจากนอกครับก็ ใช้งานง่ายครับไม่จุกจิก พวกแขนลากแขนยกก็ลูกกระโหลกมือหมุนชุดมือหมุนไถครับแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ พวกนี้ ประมาณนี้ครับคร่าวๆรายละเอียด ก็ราคาเบ็ดเสร็จคือ 500,000 ครับ เอกสาร พร้อมนะครับแล้วก็ รวมส่งเรียบร้อยครับ ทั่วประเทศครับส่งทั่วประเทศ ประมาณนี้ครับ ปั๊มก็เปลี่ยนเฮดใหม่ครับ เช็คใหม่ทั้งลูกครับก็เฉพาะปั๊มแล้วก็หมดไป 20,000 กว่าครับ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าเก่าสภาพนี้นะครับอันนี้เป็นของเซียงกงนะครับเขาจะ ถอดมาจากรถญี่ปุ่นครับยังไม่ได้ทำสีครับอย่างนี้ชัวร์กว่าครับถ้าเป็นของ ใหม่ก็จะเป็นของเทียม ที่เขาทำขายกันแต่ตัวนี้เป็นของแท้ติดรถนะครับก็เลย ยังไม่ได้ทำสีพอดีเอาของเซียงกงมาใส่ ตัวนี้ก็เป็นของใหม่ครับแยก ไล่น้ำมันให้เรียบร้อยแล้วครับตึงแล้วครับ แยกน้ำมันไล่จากถังดูดมาเข้ามาหาปั๊มนะครับไล่ ตัดแป๊บจัดทรงให้ใหม่เรียบร้อย นะครับ ประมาณนี้ครับรายละเอียด ลูกค้าที่สอบถาม รุ่นนี้อยู่นะครับสนใจรุ่นนี้อยู่ก็ ลองแวะเข้ามาชมได้ครับ สามารถสั่งจองได้ครับคันนี้ มีพร้อมเลยนะครับรถ โอเคครับ ลูกค้าที่สนใจ ก็สอบถามที่เบอร์โทรนะครับ 089-7200943 นะครับ เบอร์นี้ หรือสอบถามทางไลน์ก็ ID เป็นเพิ่มเป็นเบอร์โทรนะครับ ไลน์เพิ่มเป็นเบอร์โทรเบอร์ก็ขึ้นตามนั้นเลยครับ ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว จะประกอบให้เสร็จแล้วก็จะรีวิวอีกทีหนึ่งครับ ลูกค้าที่สนใจล่วงหน้าครับ ก็สามารถสั่งจองได้นะครับ ย้ำนะครับ สั่งจองล่วงหน้าได้นะครับ เพราะว่าเราทำ จะเสร็จแล้วครับเหลือไม่กี่ รายละเอียดก็ เป็นคันแล้วครับ ชุดฝาครอบ หัวแตงโมนะครับหม้อน้ำก็ใส่ ก็เสร็จแล้วครับ พอดีถอดออกก็เลยยังไม่ได้ใส่คืน นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ